ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็คลิปในนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่ามือถือกันเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คลิปในนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของการประกาศและก็การยืนยันมาแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งใหญ่เป็นเวอร์ชันของ สองจุดสามจุดสอง นะทุกคนก็จะมีการแจกฟรีเยอะแยะมากมายทุกคนแล้วก็สิ่งที่จะหายไปก็เยอะแยะมากมายรวมไปถึงสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ก็เยอะพอสมควรทุกคนก็มารับชมในคลิปนี้เลยกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างนะครับทุกคนมีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างรวมไปถึงมีอะไรแจกฟรีกันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปครับว่าคลิปนี้จะมีการอัปเดตทั้งหมดเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งใหญ่เวอร์ชัน สองจุดสามจุดสอง นะทุกคน ก่อนนี้เลยนะครับตัวเกมได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าวันพฤหัสนี้นะครับจะมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองจุดสามจุดสอง นะทุกคนรวมไปถึงการอัปเดตซีซั่นสามด้วยนั่นเองนะครับก็ในการประกาศล่าสุดนี้นะครับมีการบอกมาว่าจะมีการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะทุกคนการเปิดแพ็คฟรีนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นแพ็คไหนนะทุกคนโอเค ก็แน่นอนแหละครับว่าจะได้รับการเปิดนักเตะฟรีหนึ่งครั้งนะทุกคนอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าตัวเกมจะเพิ่มมาเป็นแพ็คไหนสำหรับการเปิดฟรีนั่นเองนะครับและต่อมาคือในส่วนของการอัปเดตเป็นซีซั่นสามทุกคนเพราะว่าซีซั่นสองในรูปภาพที่เห็นนี้นะครับมันก็เข้ามาในตัวเกมหมดแล้วทั้งหมดเลยคนก็รอดูแล้วกันนะครับว่าซีซั่นสามจะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของสิ่งที่จะหายไปกันบ้างนะครับเริ่มที่ในส่วนของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยคนก็แพ็คนักเตะนะครับสิ่งที่จะหายไปก็คือนี่ทุกคนแพ็คแรกเป็นแพ็คของตำนานบราซิลนะครับก็นำทัพโดย ซิโก้กาก้าและโรเบโตคาร์ลอสนะครับอันนี้ก็จะหมดอายุแล้วในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาแพ็คที่สองแพ็คของ Player of the Week สีเขียวอันนี้ทุกคนก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับ ต่อมาแพ็คที่สามเป็นแพ็คของ Golden Boy ทุกคนสำหรับการแลกด้วยไอเทมดาวหรือว่า No Binding Contract นะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับรวมไปถึงแพ็คของลีกบราซิลทุกคนหรือว่าบราซิลซีเรียเอนะครับก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับและแค่นั้นยังไม่พอทุกคนรวมไปถึงแพ็คทีมชาติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของทีมชาติญี่ปุ่นหรือ Japan นะทุกคนแพ็คของทีมชาติตุรกีนะครับรวมไปถึงฝั่งเอเชียก็คืออินโดนีเซียนะทุกคนมาเลเซียและก็ทีมชาติไทยนะครับอันนี้ก็ หมดอายุทั้งหมดเลยครับสำหรับวันพฤหัสนี้เองนะครับเพราะว่าแคมเปญของทีมชาติมันหมดอายุแล้วนั่นเองนะครับ และแค่นั้นยังไม่พอทุกคนยังมีในส่วนของ International Club นะทุกคนหรือว่าพวกแพ็คเหมาต่างๆแพ็คทีมชาติต่างๆนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินา หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับทีมชาติบราซิล หนึ่งพันห้าร้อย ทองแล้วก็ ญี่ปุ่น หนึ่งพันห้าร้อย ทองรวมไปถึง ทีมชาติฝรั่งเศส หนึ่งพันห้าร้อย ทองสำหรับเหล่านี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับ และก็พวกแพ็คเก้าร้อยทองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบลเยียมนะทุกคนทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ต่อมาเป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทุกคนแล้วก็ทีมชาติสเปนนะครับปิดท้ายด้วย ทีมชาติอังกฤษและทีมชาติเยอรมันอะไรประมาณนี้นะครับก็ จะพูดง่ายๆก็คือทั้งสิบแพ็คทีมชาติเหล่านี้ทุกคนก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพฤหัสนี้นะครับสำหรับใครที่เล็งแพ็คไหนไว้แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อก็รีบไปซื้อกันด้วยนะครับผมเพราะว่าวันพฤหัสนี้มันหมดอายุแล้วนั่นเองนะครับ โอเคมันก็ มีใครจัดแพ็คไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับโอเคผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแพ็คทีมชาติต่างๆหรือว่าแคมเปญของทีมชาติต่างๆมันก็หมดอายุแล้วนั่นเองนะผมก็หลังการอัปเดตวันนี้นะครับหรือว่าหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้ทุกคนจะมีการ เอาออกไปหมดเลยสำหรับเกี่ยวกับทีมชาตินั่นเองนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยกันครับ และอย่างที่รู้กันครับว่าถ้ามีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่นะทุกคนก็น่าจะมีพวกตำนานเข้ามาใหม่อีกเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะอันนี้ก็เพียงแค่ภาพตัวอย่างนะทุกคน ย้ำว่าอันนี้คือภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับสำหรับรูปภาพของ Epic Big Time นะทุกคน สำหรับหกคนนี้นะครับยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ eFootball สองพันยี่สิบสามทุกคนผมหยิบยกมาแค่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับก็สมมุติแล้วกันนะครับว่า ถ้าเลือกได้หกคนนี้ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกเข้ามาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรนัลโด อาร์ ไนน์ เซเดนซีดานทุกคนเชอรี่อองเรียอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ย้ำว่าเป็นแค่ภาพตัวอย่างนะครับสำหรับวันนี้แต่ว่าในส่วนของตำนานที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตก็จะมีใครกันบ้างจะมาทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของแคมเปญที่หมดอายุกันบ้างนะคนสำหรับแคมเปญแรกก็คือ Festive Season Campaign นะครับสำหรับนี้ก็แจกฟรีตำนานสี่ตัวนะคนแจกฟรีสองร้อยทองแล้วก็ หนึ่งล้านกว่า จี พี เลยผมอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพฤหัสนี้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ The Football Festival Campaign ก็แจกฟรี ฟีเจอร์ของฝรั่งเศสห้าคนอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะทุกคนสำหรับอีเวนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสี่อีเวนต์ด้วยกันนะครับอีเวนต์แรกก็คือ ทัวร์อีเวนต์ของ National Team การแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นการแจกฟรีหนึ่งร้อยทองสองอีเวนต์ครับทุกคนก็คือ Challenge Event ของ International Club U สองพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ Challenge Event ของ International Club นะครับสำหรับสองอีเวนต์นี้ก็แจกฟรีรวมกันหนึ่งร้อยทองทุกคนก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพฤหัสนี้นี่นะครับ ปิดท้ายด้วยในส่วนของ Challenge Event Worldwide Club อันนี้ก็หมดอายุเช่นกันในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับ และต่อมาคืออีเวนต์ของการแจกฟรีหนึ่งล้านกว่า จี พี ทุกวันนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้เล่นก็รีบไปเล่นกันด้วยนะครับสำหรับ Challenge Event ของ The International Club Appearance นะทุกคนก็รีบไปเล่นกันด้วยนะครับเพราะว่าวันพฤหัสนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันสำหรับการแจกฟรีหนึ่งล้านกว่า จี พี เลยทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับและต่อมาเป็นในส่วนของ Division นะทุกคนหรือว่า eFootball League นะทุกคนหรือว่าการไต่ rank ของพวกเรานั่นเองนะครับ ก็มีการ re-rank กันแล้วนะทุกคนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับหรือว่าวันพฤหัสนี้ก็มีการ reset ranking กันทุกคนก็ ในส่วนของรางวัลก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับ Division หนึ่งรับไป สามพัน eFootball Point นะครับ Division สองรับไป สองพันเก้าร้อยทุกคน Division สามรับไป สองพันเจ็ดร้อย eFootball Point นะครับ ต่อมาดิวิชั่นสี่รับไป สองพันห้าร้อย ทุกคนดิวิชั่นห้ารับไป สองพันสามร้อย ดิวิชั่นหกรับไป สองพันหนึ่งร้อย eFootball Point นะครับ และต่อด้วยดิวิชั่นเจ็ดรับไป หนึ่งพันเก้าร้อย ทุกคนดิวิชั่นแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดิวิชั่นเก้า หนึ่งพันห้าร้อย และดิวิชั่นสิบรับไป ห้าร้อย eFootball Point นั่นเองนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของรางวัลสำหรับการ re-rank ทุกคนจบดิวิชั่นไหนกันบ้างหรือว่าอยู่ดิวิชั่นไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ และแค่นั้นยังไม่พอทุกคนยังมีในส่วนของอันดับ ranking นะครับ อันดับ ranking หนึ่งถึงสองร้อย รับไปอีก สามพัน eFootball Point ด้วยคนแล้วก็ สองร้อยหนึ่งถึงหนึ่งพัน รับไป สองพันห้าร้อย eFootball Point นะครับ ต่อมาอันดับที่ หนึ่งพันหนึ่ง ถึง สามพัน ทุกคนรับไป สองพัน eFootball Point แล้วก็ rank สามพันหนึ่ง ถึง ห้าพัน รับเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย eFootball Point ทุกคนปิดท้ายด้วย rank ห้าพันหนึ่ง ถึง หนึ่งหมื่น ครับรับเพิ่มอีก หนึ่งพัน eFootball Point นี่นะครับอันนี้คือในส่วนของรางวัลทั้งหมดใน ดิวิชั่นนะทุกคนหรือว่า eFootball League นั่นเองนะครับทุกคนปิดท้ายด้วยในส่วนของ Match Pass นะครับก็มีการรีเซ็ตแล้วเหมือนกันในวันพฤหัสนี้ทุกคนก็ใครที่ ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรประมาณนี้ก็รีบไปปลดล็อกกันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันพฤหัสนี้ก็จะมีการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่คนแล้วก็จะมีของรางวัลที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าของรางวัลที่เข้ามาใหม่อีกเยอะแยะมากมายเองนะครับ โอเคว่าทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีต่างๆของการอัปเดตเวอร์ชัน สองจุดสามจุดสอง นะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ในพวกของแพ็คตำนานต่างๆหรือว่าแพ็คฟีเจอร์ต่างๆที่จะเข้ามาใหม่ก็จะมาทำการอัปเดตให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะครับว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ดิวิชั่นไหนกันบ้างนะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย